ก็เมื่อกี้ถามว่าเรื่องฝังยาคุมใช่ไหมไอ้ผลข้างเคียงอ่ะจริงๆแล้วมันเป็นผลฮอร์โมนตามปกติเลยซึ่งบางอย่างอ่ะก็แชร์กันผิดๆอันนี้เราเข้าใจก่อนไอ้กลไกของเรื่องเมนของเราอ่ะมันมาอย่างไงมาปกติฮอร์โมนเราจะมี2ตัวมันมีเอสโตรเจนใช่ไหม กับ โปร เจสเตอโรน ไอ้ตัวเนี้ยทำให้เยื่อบุของมดลูกอ่ะมันหนาตัวฉะนั้นสมมุติอ่ะเนี่ยนี่คือมดลูกของเราถูกป่ะนี่ช่องคลอดเราวาจน่าฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยปกติมันจะมีผนังอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเอสโตรเจนอ่ะเวลาระดับมันเยอะขึ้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 นไปในแต่ละเดือนใช่ไหมเยื่อบุตรงเนี้ย ก็จะถูกสร้างหนาขึ้นมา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  พอมันหนาระดับหนึ่งปุ๊บผ่านไปสัก21วันปุ๊บฮอร์โมนตัวเนี้ยมันจะ drop ลง drop ลงพอมัน drop ลงเสร็จปุ๊บ มันก็จะทำให้ ไอเนี้ยค่อยๆลอกตัวออกมาเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดมันยังเยอะอยู่อ่ะมันจะทำให้มันหนาและเหนียวและแน่น นะฮะส่วนไอ้ตัวโปรเจสเตอโรนอ่ะมันจะทำให้ไอ้เยื่อบุพวกเนี้ยค่อยๆบางลงนะพอมันลอกมาแล้วมันเหลือนิดๆหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวเนี้ยมันออกมามันก็ทำให้เยื่อบุกลับไปเป็นปกติอย่างเงี้ยคือ cycle ของมันจะเป็นประมาณนี้ทีนี้ยาคุมอ่ะ action ยังไงถ้าอย่าง ก่อนที่ไปยาคุมต้องอันนี้ก่อนฮอร์โมนพวกนี้จริงแล้วมันมี2ตัวนะคือมันจะมีเป็น FSH กับ LH อีกใครเรียนชีวะม.ปลายน่าจะเคยคุ้นๆอยู่ อันเนี้ยกระตุ้นให้ไข่สุก อันเนี้ยทำให้ไข่ตก อ่ะฮะระหว่างที่ไข่กำลังจะสุกขึ้นสุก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 เอสโตรเจนก็สูงขึ้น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  สูงระดับหนึ่งปุ๊บกระตุ้นให้ LH หลั่งปุ๊บไข่ตกลงมาหมดหน้าที่ของไอ้นี่เราก็จะเป็น phase ของโปรเจสเตอโรน
อืม
ที่จะมาอ่ะฮะพอไอ้นี่มันเริ่มต่ำ สมองจะรับรู้ละ นะฮะก็จะทำให้ FSH หลั่งมาอีกรอบนึงแล้วเอสโตรเจนก็จะหลั่งตามมาอีก
อืม
อันนี้คือแค่ part เดียวนะจริงแล้วมีอีกมีสูงกว่านี้อีกระดับหนึ่ง อยู่ในหัวเลย
อืม
เขาเรียกว่า GnRH ช่างมันเถอะคนไม่ได้เรียนหมอหรือชีวะไม่ต้องรู้ก็ได้แต่ว่าหลักๆอ่ะ2ตัวเพราะเขาเอา2ตัวเนี้ยมาทำเป็นยาคุม ดังนั้นมันจะมีฮอร์โมนเดี่ยวฮอร์โมนคู่ฮอร์โมนคู่อ่ะคือมีทั้งคู่เช่นยากินประจำเดือนพวกนี้เช่นแบบหลายยี่ห้อไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวหาว่าโฆษณายาอีก ฮอร์โมนคู่จะจำลอง cycle ของเมนประจำเดือนปกติเลยก็คือเอสโตรเจนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น21เม็ดใช่ไหมแล้วบอกอีก8เม็ดหลังไอ้อีก7เม็ดหลังคือเม็ดแป้ง ไอ้เม็ดแป้งก็คือจำลองว่าเอสโตรเจนไม่มีแล้วไอ้นี่ก็จะค่อยๆลอกออกมาดังนั้นเวลากินยาคุมประจำเดือนควรต้องมาตรง เพราะว่ามัน weight ฮอร์โมนอ่ะให้ขึ้นตาม cycle คนปกติไปทุกอย่างเลยดังนั้นใครมีปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติมาขาดบ้างมาขาดมากระปิดกระปอย กินยาคุมเลยรักษาส่วนใหญ่โรงพยาบาลก็ใช้ยาคุมนี่แหละนะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ ยาคุมบางตัวก็ราคาสูงเพราะว่ามันมีการปรับ weight balance คือโปรเจสเตอโรนอ่ะมันเป็นฮอร์โมนของเราใช่ไหมแต่ว่าในยามันจะเรียกว่าโปรเจสโตเจนมันก็จะมีหลายตัวเช่นแบบ drospirenone มีอุ๊ยเยอะแยะมากมายซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ผลข้างเคียงไม่เท่ากันอย่างบางตัวที่สมัยก่อนเรากินแล้วน้ำหนักมันเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันบวมน้ำไง ดังนั้นอย่างบางยี่ห้อที่มันใส่ drospirenone เข้าไปอ่ะอันเนี้ยคือ feeling เหมือนเป็นยาขับปัสสาวะเป็นฮอร์โมนที่ขับน้ำออกจากร่างกายจะทำให้เราหายบวมได้นะที่กินยาคุมแล้วน้ำหนักเพิ่มคือมันเพิ่มจากน้ำมันไม่ได้เพิ่มจากเราอ้วนขึ้นจริงๆดังนั้นกินฮอร์โมนคู่เพื่อให้จำลอง cycle ใช่ไหมแต่ฮอร์โมนเดี่ยวเช่นอะไรยาฝัง หรือว่าห่วงคุมกำเนิดพวกนี้มันก็จะใช้ฮอร์โมนนี้อย่างเดียว ทีนี้ทำไมถึงพูดเรื่องไอ้สี่ตัวนี้เป็น cycle ก่อนเพราะว่าตอนที่เราให้โปรเจสเตอโรนสูงมากๆตราบใดที่อีนี่ยังสูงอยู่ตลอดเวลา อีนี่จะไม่หลั่ง นึกออกใช่ไหมพอไอเนี่ยมันไปถูกยับยั้งเอาไว้เพราะไอ้นี่สูงเกินไอ้นี่สูงจะยับยั้งไอ้นี่ไม่ให้หลั่งพอไม่หลั่งปุ๊บไข่ก็ไม่สุก ไข่ไม่สุกไข่ก็ไม่ตก วงจรจะถูก stop อยู่แค่ตรงนี้
อืม
ดังนั้นประจำเดือนตอนช่วงแรกๆเวลาใครฝังยาไอ้นี่ทำให้หนาตัวใช่ไหม แต่มันก็ยังพอมีหลุดรอดออกมาบ้างเพราะฮอร์โมนทำงานยังไม่เต็มที่ดังนั้นในช่วงประมาณสักครึ่งปีแรกอ่ะมันจะมาแบบกระปิดกระปอยเพราะว่ามันสร้างได้บ้างแต่มันไม่หนาพอที่มันจะเกาะอยู่ที่โพรงมดลูกแล้วมันก็ค่อย ออกมา นึกออกใช่ไหม ดังนั้นพอผ่านไปสักระยะหนึ่งมันจะหยุดมากระปิดกระปอยแล้วมันก็จะแห้งไปเลย
อืม
ถอดแล้วจะปกติไหมใช่เดี๋ยวพอไอเนี้ยมันลดลงปุ๊บสมองเราก็จะรู้อีกว่าอ๋อตอนเนี้ยไอ้นี่ลดลงแล้วนะฉันจะเริ่มกลับมา cycle นี้เหมือนเดิมจบก็ประมาณสักครึ่งปีก็กลับมาปกติแล้ว แค่นี้เองดังนั้นหลักการยาคุมก็คือจำลองฮอร์โมนของเราเราแค่รู้ pathway ว่ามันมา pathway ไหนแล้วถามว่าอ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับเรื่องสิวที่จะคุยกัน เอสโตรเจนคือตัวนี้ โรคที่สำคัญคือเขาเรียกว่าโรค PCOS Polycystic Ovarian Syndrome ก็คือถุงน้ำรังไข่ ถุงน้ำรังไข่มาจากการที่ FSH อ่ะมันหลั่งออกมาใช่ไหมพอมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นปุ๊บปรากฏว่าไอ้โรคเนี้ยปัญหาคือ ไข่ไม่ตกเลย LH ไม่สามารถทำให้ไข่ตกได้ ดังนั้นเวลา ปีรังที่รังไข่ถูกไหมรังไข่อีรังไข่ตรงเนี้ย ปกติแล้วอ่ะไข่ตรงนี้ใช่ไหม ก็จะหลั่งเอสโตรเจนออกมาหนึ่งฟองก็หลั่งเยอะแล้ว ทีนี้พอไข่ไม่ตกปุ๊บอีนี่ก็ผลิตกระตุ้นไข่ใบใหม่
อืม
กระตุ้นอีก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 เวลาส่องอัลตราซาวด์เข้าไปอ่ะมันเลยเหมือนเป็นถุงน้ำข้างในเพราะตอนที่ไข่สุกอ่ะมันจะดูเป่งๆดูเหมือนมีน้ำข้างในพอรวมๆกันปุ๊บเขาเรียกว่าเป็นถุงน้ำรังไข่เพราะมันอยู่ในรังไข่ดังนั้นเอสโตรเจนจะสูงมากๆพอมันสูงมากปุ๊บ ประจำเดือนก็ไม่มาเหมือนกันแต่ไม่มาคนละแบบกับไอ้นี่นะเพราะว่าไอ้เนี่ย คือมันแห้งมันเลยไม่มีประจำเดือนแต่อีเนี่ยประจำเดือนอ่ะคือพอกหนาเลยหนาแล้วเหนียวแล้วอยู่อย่างนั้นตลอดและไม่ไหลลงมา ยิ่งผลิตยิ่งมีมากมันก็จะหนาตัวมากพอมันยิ่งหนาตัวมากฮอร์โมนก็จะสูงขึ้นเลยทำให้ผู้หญิงจะมาด้วยพอเอสโตรเจนสูงมากๆอ่ะมันทำให้แอนโดรเจนอ่ะทำงานเยอะด้วยแอนโดรเจนคือฮอร์โมนเพศชายดังนั้นคนเหล่านี้จะมาด้วยเป็นผู้หญิงอายุน้อยตัวอ้วนขนดก ประจำเดือนไม่มาถ้าเกิดเห็นน้องคนไหนเดินมาแล้วมีสิวขึ้นหนักๆด้วย คิดถึง PCOS ไว้ก่อนดังนั้นก็ก่อนรักษาสิวว่าไปตรวจก่อน ถ้ามันเป็นจริงๆกินยาคุมเดี๋ยวก็หาย แค่นั้น จบ